ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
ครับผม ก
วันนี้มาช้าไปนิดนึง
็ ในเบรกที่สองครับก็เป็นเรื่องราวของ มวยโลกครับแต่ก่อนเข้าเบรกเดี๋ยวขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนี้นะครับเซียนชาเจ็ดสีครับมวยหูไฮโซครับภาคให้เล่นทำเงินครับสนใจติดต่อ
มวยโลกล้วนๆครับ
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า ศูนย์ แล้วก็แบรนด์โฟเมนครับผลิตภัณฑ์เพื่อความมั่นใจของท่านชายก็เลือกใช้ได้ทั้งแบบสเปรย์แล้วก็แบบโรลออนครับ
ครับ
วันนี้มีอะไรมาฝากครับพี่กี้
ก็คุยถึงหน้าปกมวยโลกก่อน
ครับ
เพราะว่า
ยามานากะ
ชินชินสึเกะยามานากะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็นแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวทของ
ครับครับ
ดับเบิลยู บี ซี
ครับ
แล้วก็เพิ่งชนะวิกดาชิเนียนมาแบบ
วิดาชิเนียนครับ
สบายๆนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาคนหนึ่งนะครับเป็นมวย
ใช่ครับน่าจับตาคนหนึ่ง
แล้วก็เป็นมวยญี่ปุ่นที่
อนาคตไกลน่าจะน่าจะอนาคตไกลเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็ กับแล้วก็รุ่นแบนตัมเวทของไทยเราก็มีหลายคนนะครับที่อาจจะไปเจอกับชินสึเกะยามานากะได้นะครับ
ครับ จริงๆเข็มขัดเส้นนี้เนี่ยเป็นของวิรพลนักโปรโม่ชั่นครับถ้าหลายคนยังจำกันได้อยู่กับเมืองไทยนี่หลายปีเลยทีเดียวครับ
ใช เส้นของวิรพลเก่าก่อน ครับ ครับ ก็ ชกไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อนครับแต่ว่ามวยโลกในเล่ม
ครับ
ถัดที่ที่แล้วนี่ต้อง จัดทำจัดทำเรื่องมาเป็นเทพฤทธิ์ไปนะครับแล้วก็เทพฤทธิ์ก็กำลัง
ยกให้ทางเทพฤทธิ์ <laughs> ที่เราเป็นเทพฤทธิ์ครับ ครับผม
ดังด้วยนะครับ
อืม
ในนี้เรามาดูข่าวข่าวคราวเกี่ยวกับวงการมวยโลกนะครับล่าสุดครับ
ครับ
ยังจำกันได้นะครับฮวนมานูเอลมาเกสนักมวยชาวเม็กซิกันนะครับซึ่งเป็น
ครับ ครับ
อดีตแชมป์หลายรุ่นเหลือเกินนะครับก็
ครับ
ไฟต์ล่าสุดที่เขาชกเนี่ยเขาแพ้กับ
มาปาเกียว
ปาเกียวมานะครับแต่ว่าไฟต์
ครับ ไฟที่เห็นในภาพนี้ครับ
ไฟต์ที่เห็นในภาพนี้เพิ่งชกเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับ ที่นิวเม็กซิโกอารีนาในเม็กซิโกซิตี้เป็นไฟต์ที่หลังจากที่เขาแพ้ปาเกียวไปแล้วก็กลับมาใหม่นะครับก็ ยังชกดุดันเหมือนเดิมครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนนักมวยชาวยูเครนครับเซอร์กี้เฟเชนโกไปได้อย่างเป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเรียกว่ามา
ครับขนาดขาดเลยนะฮะ
ขาดเลยนะครับเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทหรือหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของดับเบิลยู
ครับ ครับ
บี โอ หรือองค์กรมวยโลกนะครับ
นี่รุ่นที่สี่นะเมื่อกี้
ครับ
อืม
ฮวนมานูเอลมาเกวสนี่ก็เรียกว่าฝีมือฉกาจฉกรรจ์ครับอายุสามสิบแปดเลยนะครับมาแต่ยังชกได้แกร่งมากครับ
ครับ ครับ ยังแกร่ง ครับ
เฟเชนโกในอายุสามสิบเอ็ดปีครับต้านไม่ไหวครับโปรแกรมต่อไปของฮวนมานูเอลมาเกวสครับจะชกที่
ครับ
คาวบอยสเตเดียมที่อาร์ลิงตันในเท็กซัสครับวันที่สิบสี่
ครับเท็กซัส อืม
กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับแต่ว่าคู่ชกนั้นยังไม่ได้กำหนดครับมาดูข่าวที่สองต่อไปเลยครับ
ครับ ครับ ครับผม
ก็นี่ก็ชกกันเมื่อวันศุกร์ที่สิบสามนะครับ
ครับ
เฟลิกซ์สตรูมครับคนซ้ายมือท่านผู้ชมครับแชมป์เป็นโลกในรุ่นมิดเดิลเวทของ
ขอบ
ดับเบิลยู บี เอ ครับ
นวมสีแดงนะครับ
ครับก็หลังจากที่เป็นแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ มาได้ สิบไฟต์แล้ว ดับเบิลยู
ครับ
บี เอ ก็เลย ปัดให้เป็นซูเปอร์แชมป์ของรุ่นมิดเดิลเวทไปครับ
ครับ
ก็เป็นการชกป้องกันแชมป์ครั้งที่
ค่ะ
สิบสี่ นะครับ
อืม
ชกกับเซบาสเตียนซีบิก นักมวยชาวเยอรมันด้วยกันก็
ครับ ชาติเดียวกัน
ต้อนครับ ปรากฏว่าชนะ อาร์ ที ดี หรือว่า
ยอมแพ้
ยอมแพ้ครับไม่ออกจากมุมในยกที่
คู่ชกยอมแพ้
เก้า ครับ เซบาสเตียนซีบิก
ครับ
เป็นอดีตแชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
เฟลิกซ์สตูมอายุ สามสิบสาม ปี ชนะเป็นไฟท์ที่ สามสิบเจ็ด ครับ มีแพ้อยู่ สอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง แล้วก็ชนะในแบบไม่ครบยกเป็นครั้งที่ สิบหก ส่วนเซบาสเตียนซีบิกนี่ก็อายุ สามสิบ ปีครับ ชนะมา สามสิบ แพ้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สอง ไม่เคยเสมอใครแล้วก็ชนะน็อกมา
ครับ
สิบ ไฟท์ครับ
ครับผม
ข่าวต่อไปนะครับ เป็นข่าวที่โลกวงการมวยกำลังรอคอย คนนี้ก็คือมิเกลคอตโต้ครับนักมวยชาวเปอร์โตริโก
ครับ ครับ
จะชกป้องกันแชมป์กับคนนี้ครับ ฟลอยด์เมเวเทอร์ครับ ตอนนี้มิเกลคอตโต้นี่เป็นแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์เวนเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ครับ จะชิงแชมป์อาจจะป้องกันแชมป์เป็นครั้งที่ สาม กับฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ซึ่งตอนนี้เก็บตัวเงียบครับไม่มีข่าวครับ
อืม ครับ
ผิดกับมิเกลคอตโต้ซึ่งประกาศออกมาแล้วครับว่าเขาพร้อมที่จะชกกับฟลอยด์เมเวเทอร์อย่างแน่นอนแล้วครับจะชกวันที่เสาร์ที่
ครับ
ห้า พฤษภาคมที่ถึงนี้ครับ ที่ เอ็ม จี เอ็ม
อืม
Grand ในลาสเวกัสครับ
ตรงกับบ้านเราวันที่หก
ตรงกับบ้านบ้านเราวันที่ หกพฤษภาคมในช่วงสายๆนะครับ
พฤษภาครับ ครับ
มิเกลคอตโต้บอกว่าเขาพร้อมที่จะชกกับฟลอยด์เมเวเทอร์อย่างแน่นอน แล้วก็เขาจะปราบฟลอยด์เมเวเทอร์ให้ได้เป็นคนแรกครับแต่ว่าฟลอยด์เมเวเทอร์ตอนนี้เงียบอยู่เลยครับ
ครับ ครับ ค่อนข้างจะเงียบนะ ที่ศึกนี่เหลือเหลืออีกประมาณสองอาทิตย์เอง
เงียบมากเลยครับศึกนี้ทั้งๆที่ใช่ครับ
ครับ
แปลกมากครับฟลอยด์เมเวเทอร์ก็อย่างที่ทราบครับ หลังจากที่จบไฟต์นี้แล้วเขาจะต้องไปติดคุกนะครับ
<laughs> ครับ
ไปมีหลายคดีด้วยกันนะครับก็ก็จะต้องติด
อืม ครับติดคุกประมาณสามสี่
กับ
เดือนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับ ก็ต่อไปครับรายการเดียวกันครับซาอูลอัลวาเรสครับนักชกชาวเม็กซิกันอายุยี่สิบเอ็ด
ครับ
ปีคนนี้ครับ
นี่ก็เป็นว่าที่ซูเปอร์สตาร์นะครับ
โอ้โหคนนี้ยังไม่เคยแพ้ใครครับ ชกมา สี่สิบ ไฟต์ครับ ชนะสามสิบเก้า
ครับ
เสมอ หนึ่ง ชนะน็อก ยี่สิบเก้า อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
ครับ
เป็นแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์เวนเทอร์เวทของสภามวยโลกหรือ ดับเบิลยู บี ซี ครับ จะชกป้องกันแชมป์เป็นครั้งที่ สี่ กับคนนี้ครับ เชนมอสลีย์ครับ
ครับ
ตอนนี้ สี่สิบ ปีครับจะเห็นอยู่ที่มุม
นั่งดูเทป <laughs> นั่งดูเทป
ตอนนี้ เรียกว่าศึกษาการชกของซาอูลอัลวาเรสนักชกรุ่นน้องอย่าง
ครับ อืม
อย่างอย่างเรียกว่า
ละเอียดเลยทีเดียว
ละเอียดมากครับ
ครับ
เชนเมเวเทอร์อายุ สี่สิบ ปีนะครับ เทียบกับซาอูลอัลวาเรสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีโอ้โหสิบเก้าปีเลยครับ
ครับ เชนมอสลีย์ อืม ครับผม
เชนมอสลีย์นี่เป็นแชมป์โลกสามหรือสี่รุ่นเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
ครับผมอืม
แต่ว่าฝีมือของเชนมอสลีย์ก็เป็นที่รู้กันครับว่าเป็นนักชกระดับ
<laughs> ปราบ ปราบเดลโฮย่าสมัยรุ่งๆนะครับ
ใช่ครับเก่ากึกแต่ว่าหลังๆก็โรยไปนะครับก็ไปแพ้
ครับ
หลังๆแพ้มาตลอดแพ้ปาเกียวแพ้ฟลอยด์แล้วก็ชนะมา
แพ้ปาเกียวแพ้ฟลอยด์นะครับ
สี่สิบหก ไฟต์แพ้เจ็ด
ครับ
ครั้งเสมอ หนึ่ง ชนะน็อก สามสิบเก้า
ครับ
ไฟต์นี้จะเป็นไฟต์ เรียกว่าสุดท้ายของเชนมอสลีย์แน่นอนครับ ถ้าเขาชกแพ้ซาอูลอัลวาเรสครับ
ครับ น่าจะ retire
น่าจะ retire แน่นอนครับ
ครับ
ก็จะชกในรายการเดียวกับมิเกลคอตโต้ชกกับฟลอยด์เมเวเทอร์ครับ คือวันเสาร์ที่ ห้า พฤษภาคมตามเวลาของบ้านเราวันเช้าวันที่
ครับผม
หก พฤษภาคมครับ
ครับ
ที่ เอ็ม จี เอ็ม Grand ลาสเวกัสครับ
ครับ
และข่าวสุดท้ายครับ วิกเตอร์ออร์ติสครับ คนซ้ายมือท่านผู้ชมคงจำกันได้ดีนะครับคนนี้
ที่โดนฟลอยด์ลักไก่ต่อยน็อกไปนะฮะ
ใช่ครับ ก็เรียกว่า
ครับ
โดนลักโดนฟลอยด์ลักไก่ต่อยน็อกไปในยกที่สี่ครับ ตอนนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งครับ
อืม
หลังจากที่ไม่ได้ชกมาก็ ตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วก็ไม่ได้ชกเลยนะครับ จะมาชกกับอังเดรเบอร์โตครับ คู่ปรับเก่าครับ ชาวสหรัฐอเมริกาเชื้อสายไฮตินะครับคนขวามือท่านผู้ชมเป็นอดีตแชมป์ในรุ่น
ครับ
เวลเตอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี ซึ่งวิกเตอร์ออร์ติสชิงมาได้จากคนนี้แหละครับ
ครับ อืม
ชิงกันแบบว่ามีปัญหาครับ เพราะว่าต่างคนต่างนับ แล้วก็ไฟต์นั้นเป็นไฟต์ดูเดือดอีกไฟต์หนึ่งของวงการมวยโลกสูสีมากครับ
ใช่ สูสีมากครับไฟนั้น ครับ
คู่นี้มีโปรแกรมจะล้างตากันใหม่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ
ครับ
ก็จะชกที่สเตเปิลเซ็นเตอร์ใน แอล เอ ลอสแอนเจลิสครับ
ครับ
เป็นการชก ชิงชิงแชมป์เข็มขัดเงินของสภามวยโลกครับ
ครับ
ก็ติดตามกันต่อไปครับ
ครับผม ครับผม
นี่ก็คือเรื่องราวของ วงการมวยโลกที่ผ่านมาครับ
ใช่ครับดู เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาแหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของบัวขาวแต่ผมขอตอบ
ครับ
เอส เอ็ม เอสของคนหนึ่งนะครับคือคุณซิมล้อเอ็ดนะครับที่ว่าบอกที่บอกผมว่าพี่ป๋องถ้า
ครับ
คณะเขาดีกับบัวขาวจริงก็คงไม่หนีคือที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของบัวขาวกับกำนันแกนะครับคือถ้าบัวขาวมีปัญหากับกำนันแกก็จะมีปัญหาเรื่องเงินอะไรต่างๆอย่างที่บัวขาวพูดเนี่ยคุณก็ไป
ต้องจัดการเรื่องกฎหมายให้เสร็จซะก่อนครับ
เคลียร์ตัวเองไปจัดการคือไปจัดการออกจากค่ายคือถ้าฟ้องศาลคือเอาตัวเองให้เป็นอิสระอันนี้ก็แล้วแต่ทางบัวขาวแต่ที่ผมออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์เมื่อสักครู่นี่คือในกรณีที่ไทยไฟท์จัดบัวขาวในสภาพที่ยังมีพันธะอยู่กับทาง
ครับ ครับ เรื่องกฎหมายยังไม่จบ
ค่ายปประมุขเนี่ย มันก็คือยังคาราคาซังอยู่แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางฝ่าย
ครับ
กำนันแก้เนี่ยเขาพยายามที่จะเคลียร์ไม่ใช่ฝ่ายกำนันแก้ทั้งฝ่ายกกทฝ่ายรวมถึงนายก ชาติซ้ายสมชาติเจริญวัชรวิทย์เนี่ยถ้ายังจำกันได้เนี่ยเคยนัดทั้งคู่เนี่ยมาเคลียร์กันปัญหากันถ้าบัวขาวไปเคลียร์วันนั้นจบแล้วก็เป็นอิสระจากค่ายปประมุขโดยชอบธรรมแล้วขึ้นไทยไฟท์เมื่อวานเนี่ยผมเองก็ยินดีกับบัวขาวเพราะว่าที่ผ่านมาก็ก็พูดตามตรงว่าผมเองก็อยากที่จะให้บัวขาว
ครับ ทุกคนก็อยากดูบัวขาวชกครับ
อยากให้บัวขาวขึ้นชกแบบคือผมเนี่ยอยากให้บัวขาวชกแบบเรียกว่าไม่มีพันธะไม่มีราคีอยากอยากให้บัวขาวชกแบบที่เรียกว่าสมศักดิ์ศรีที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกคือการที่ไทยไฟท์จัดไทยบัวขาวชกเมื่อวานเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าผิดผิดยังไงก็ผิดผิดเต็มประตู
ครับ
แล้วก็คือรู้แก่ใจว่าแต่ว่าที่ผ่านมาก็พยายามจะเลี่ยงหุ้นว่าวันชั่งหนักไม่เอาบัวขาวมาชั่งให้ไซโยกชั่งแทน แล้วก็พอมาถึงวันชกบอกว่าไซโยกนี่ติดอะไรนะพรบมวยชกวันไม่ครบต้องถอนต้องดึงบัวขาวมาชกแทนมันก็เหมือนเป็นเรื่องที่เตรียมมาก่อนซึ่งจริงๆคือตามสายตาผมเองผมเองก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่ค่อยพออกพอใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่ก็ก็ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันตามตรงแบบนี้ส่วนแฟนบัวขาวอาจจะมองผมว่าไปเข้าข้างหัวหน้าคณะหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่คือมันคนละประเด็นกันประเด็นที่ผมบอกนี่คือประเด็นว่าทางไทยไฟท์เนี่ยทำไม่ถูกในกรณีที่เอานักมวยที่ยังมีปัญหาติดคดีเออคือมีปัญหายังมีพันธะอยู่กับหัวหน้าค่ายเก่าเนี่ยมาชกถ้าบัวขาวเป็นอิสระบัวขาวคือบัวขาวจะไปใช้ค่ายบัญชาเมฆจะไปใช้ใช้ค่ายอะไรต่างๆเนี่ยผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องนี้แต่เพียงแต่ว่าคือคุณต้องเคลียร์ตัวเองให้จบก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยขึ้นชกอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่ายังเรียกว่ายังคือที่ผ่านมาพี่กี้
อืม
บัวขาวนิ่งมาตลอดคือมาแถลงข่าวครั้งเดียวก็คือที่ที่สตูดิโอหลังจากที่รู้สึกหายไปช่วงนั้นเนี่ยประมาณช่วง